โอ้ขอบคุณครับ เกือบคุณลองว่าถึงมัน
ได้อยู่
วันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับทุกท่านด้วยไม่ว่าจะอยู่หน้าเวที ใน stream live แล้วก็ร้านโรงเบียร์แปดริ้วด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆออเดอร์ลาทุกคนนะครับขอบคุณพี่ๆลิสแบนทุกคนครับขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้พวกเราดีใจมากแล้วก็มีความสุขมากที่ได้มาสร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนรวมถึงนุกและก็ปายด้วย นะครับ
ใช่ครับผม ก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเวทีหรือใน
ครับ
live stream ที่ support แล้วก็
ครับ
ร่วมเดินทางมามากับพวกเราเสมอครับ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ On The Last แล้วก็ List Band ได้มาเจอกัน
ใช่ครับ
มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบมากมาย แต่มันคือสิ่งหนึ่งที่เราตั้งใจมากๆในในในผลงานของพวกเราทุกคน วันนี้ขอบคุณเสี่ยแปงขอบคุณโรงเบียร์แปดริ้วที่ให้โอกาสนุกบาย On The Last List Band ได้มาเยือนที่นี่ สองผลงานเพลงส่งท้ายนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนร้องได้ และ พวกเราทุกคนจะร้องให้กับคุณในค่ำคืนนี้ครับ